ระดับของชีวิต มนุษย์เราจะมีระดับของชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้มีระดับนะฮะมีระดับ มีระดับ ใครเข้าใจเรื่องนี้ชีวิตจะเปลี่ยน คุณค่าของตัวเราจะเปลี่ยน การเซตนะฮะเป้าหมายจะเปลี่ยน ฟังดีๆนะครับ ทุกอย่างมีระดับของมัน เอาง่ายๆก็คือว่า แค่มือถือเนี่ย รุ่นเดียวกัน iPhone ยังมี Mac Pro ยังมี Pro Max ยังมี Pro ธรรมดา ยังมี iPhone ธรรมดา นั่นคือระดับของ iPhone ระดับของชีวิตนะครับระดับนายก ระดับรัฐมนตรี ระดับของผู้ว่า ระดับของนายอำเภอ ระดับของนายกอบจ ระดับนายกอบต ระดับของชาวบ้าน มีระดับของชีวิต แม้แต่ชีวิตของนักขายก็มีระดับของมัน เช่น นักขายประกันชีวิตที่เก่งที่สุดเป็นอะไรครับ ระดับของนักขายก็ 12 เท่า MDRT 6 เท่า MDRT 3 เท่า MDRT ไม่ติด MDRT หรือไม่ค่อยมีผลงาน นั่นคือระดับของตัวแทน ระดับของชาวบ้านนะครับเป็นผู้เจ้าของกิจการ เจ้าของร้านค้านะครับทำงานราชการ หรือว่าเป็นเกษตรกรมันมีระดับของมัน ฟังดีๆนะครับ แต่ละระดับ คนเกรงใจไม่เท่ากัน คนให้คุณค่าไม่เท่ากัน สิ่งที่คุณได้รับไม่เท่ากัน ถ้าคุณอยู่ในระดับบนสุดของอาชีพของคุณ เอาง่ายๆ อาจารย์นันจะไปบรรยายเรื่องตัวแทน ขอยกตัวอย่างเรื่องตัวแทน ถ้าคุณติด 12 เท่า MDRT 6 เท่า MDRT หรือว่า 3 เท่า MDRT คุณเดินมาเนี่ยมันจะมีออร่าส่องแสงมาเลย คนทุกคนจะเกรงใจ มันเหมือนว่าคนเหล่านี้เนี่ยนอกจากสำเร็จแล้ว มันยังมีความภาคภูมิใจ มีความเกรงใจ มีออร่า มีความสำเร็จด้านชีวิตด้านการเงิน สิ่งที่เขาใช้ สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาได้รับ มันแสดงถึงระดับของเขา ไปที่ไหนก็จะได้รับการยอมรับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากว่าตัวแทนที่ไม่ค่อยมีผลงานเท่าไหร่ มีบ้างไม่มีบ้าง ชีวิตมีแต่ปัญหารุ่มๆดอนๆนะครับ ทุกอย่างนะครับอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรก็เป็นปัญหาไปหมด ไปไหนมาไหนตัวก็จะรีบ ตัวจะรีบ พูดอะไรก็จะไม่ค่อยมีคนฟังอะไรต่างๆนะครับ ทั้งหมดนี้มันคือระดับของชีวิตของคนอยู่ที่เราเลือก ถ้าเราเลือกระดับไหน คุณจะได้ผลตอบแทนระดับนั้น คุณจะได้รับการเกรงใจระดับนั้น คุณจะได้รับการปฏิบัติระดับนั้น เพราะฉะนั้นมนุษย์เรามีระดับของชีวิตมาตั้งแต่สมัย มีมนุษย์ สมัยกรีกสมัยอียิปต์แล้ว นะครับทุกคนมีระดับมีความรวยความจนมีคนสำเร็จมีคนล้มเหลวมีคนฉลาดมีคนไม่ฉลาด ทั้งหมดนี้อยู่ที่เราเลือก เราเลือก อะไรเราจะได้สิ่งนั้น แล้วถ้าเราเลือกที่จะมีระดับที่สูง เราก็ต้อง ปรับตัวเราให้คู่ควรกับระดับนั้น ความรู้เราต้องปรับทักษะเราต้องปรับวิธีการเราต้องปรับแนวคิดเราต้องปรับการกระทำต้องปรับ ทุกอย่างต้องปรับหมดให้มันคู่ควรเมื่อคุณคู่ควรในระดับนั้นแล้วแล้วคุณได้มันมาแล้วชีวิตของคุณจะได้รับผลตอบแทนที่อยู่ในระดับนั้น อย่าลืมนะครับ เข้าใจเรื่องนี้ เป็นคีย์แพงมากนะครับเข้าใจเรื่องนี้ชีวิตคุณเปลี่ยนเพราะชีวิตของเรา ชีวิตของมนุษย์ อยู่ที่เราตัดสินใจเลือกว่าเราจะเป็นคนระดับไหน แล้วถ้าคุณทำได้คุณคู่ควร คุณจะได้รับผลตอบแทนจากระดับนั้น อย่างคุ้มค่าที่สุดเลย